ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหม่องนี้ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับ ส่วนแรกก็คือพื้นที่ที่เฮาเฮ็ดนาปังไปแล้วนะครับสิบหกไร่ครับพี่น้องครับนี่ เขียวๆอยู่นี่เนาะครับนอนครับแล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งครับพี่น้องป้องไปครับสิผ้าพี่ผ้าน้องมาเบิงนะครับสำหรับเสาร์มื้อนี้เนาะนะครับ นี่ครับก็คือพื้นที่สี่ไร่ครับของแปลงทดลอง หรือว่าแปลงสาธิตของแฮปปี้การเกษตรนะครับเฮาลงมาเบิ่งกันใกล้ๆเลยครับพี่น้องครับบาทที่นี่ บุ้ยพี่น้องครับ เกิดดีปานยังเลยครับบาทที่นี่ปาดนะครับ นี่อายุเขาได้ประมาณเจ็ดมือครับพี่น้องครับนี่ ทางเนิ่นๆนี่เนาะ ก็ยังเกิดดีนะครับ คืออยู่ข้างในแล้วครับพ่อพี่น้องครับนี่ ขนาดว่าอยู่ขอบขอบขั้นแท่หน้าเนาะ ก็ยังเกิดดีแบบนี้นะครับเนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับโดยมีกับผมครับนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทั้งด้านการเกษตรนะครับมาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมือนะครับแต่ละมือก็นำเอาเกษสาระความรู้ข่าวสารทั้งด้านการเกษตรนะครับมาฝากตอนพี่น้องป้องปายกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหม่องนี้ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับ บรรยากาศสำหรับมื้อนี้ครับบรรยากาศเศร้าๆเนาะ เอามาฝากตอนพี่น้องป้องปายนะครับบ่ว่าสิอยู่พื้นที่ใดก็แล้วแต่นะครับพ่อพี่น้องครับ อยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใดจังหวัดใดนะครับในทั่วประเทศไทยนะครับ และก็อยู่เมืองนอกเนาะ ซึ่งเป็นแฟนครับเป็น เอฟ ซี ของแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับก็เลยเอาบรรยากาศ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับช่วงเช้ามื้อนี้เนาะครับเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในพื้นที่มองนี้ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพิกัดบ้านมะค่าตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับอยู่ยี่สิบไร่เนาะซึ่งตอนนี้เขาแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนน้ำกันนะครับส่วนแรกก็คือพื้นที่ที่เขาเฮ็ดนาปังไปแล้วนะครับสิบหกไร่ครับพี่น้องครับนี่ เขียวๆอยู่นี่เนาะครับนอนตอนนี้อายุของเขานะครับก็ได้ประมาณเดือนเศษแล้วครับ ได้ทำการหว่านปุ๋ยแล้วแล้วก็ได้ทำการสามนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพื้นที่สิบหกไร่เนาะครับเราก็อีกพื้นที่หนึ่งครับพี่น้องป้องไปครับสิผ้าพี่ผ้าน้องมาเบิงนะครับสำหรับเสาร์มือนี้เนาะนะครับ นี่ครับก็คือพื้นที่สี่ไร่ครับของแปลงทดลอง หรือว่าแปลงสาธิตของแฮปปี้การเกษตรนะครับซึ่งมีอายุของเขานะครับได้เจ็ดมือแล้วนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของความคืบหน้านะครับของการเจริญเติบโตสิเป็นยังไงนะครับเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับ บาดที่นี่เฮามาเบิง มุมมองนะครับสำหรับกล้องด้านนี้ของเฮาเนาะ สำหรับพื้นที่นี่ครับแปลงทดลอง หรือว่าแปลงสาธิตนะครับของแฮปปี้การเกษตรนะครับ หลังจากที่ผมได้เฮ็ดคลิปต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของที่ไปที่มา ความเป็นมาของแปลงสาธิต หรือว่าแปลงทดลองหมองนี้นะครับให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้รับทราบนะครับ ขอทบทวนนิดนึงนะครับ อาจสิมีพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับพึ่งเขามาเบิ่งคลิป ของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับช่องแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับ ครับนี่ในพื้นที่ของโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนะครับในพื้นที่ยี่สิบไร่ของการเฮ็ดนาปังเนาะ ครับสำหรับสิบหกไร่แรกนะครับก็ได้เฮ็ดไปก่อนหน้านั้นแล้วครับพี่น้องครับนี่อายุของเขาก็ได้ประมาณเดือนเศษเนาะ ส่วนสี่ไร่ที่เหลือนี่ครับพ่อพี่น้องครับซึ่งปกติแล้วนะครับ ปีก่อนๆที่ผ่านมาก็ได้ทำการเฮ็ดพร้อมกันเนาะสำหรับพื้นที่ของเฮาแต่เนื่องจากว่าปีนี้นะครับ ในพื้นที่หม่องนี้นะครับได้รับการจัดสรรนะครับจากทางราชการนะครับเพิ่นสีมาขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ ของพื้นที่ ของบ้านมะคาหมู่ที่สี่อยู่หม่องนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ผลการดำเนินการต่างๆนะครับก็เกิดความล่าช้าแน่จักหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเกิดวิกฤตโควิดเนาะ ซึ่งจากการที่ผมคำนวณระยะเวลาแล้วนะครับในการดำเนินการเนาะก็คงสิได้เกี่ยวพอดีครับพี่น้องครับ เพราะว่าแปลงสาธิตเฮาอยู่หม่องนี้นะครับเฮาใส่เข่าสามเดือนครับ ไก่ทองคำแปดเก้านะครับเป็นข้าวเจ้าที่มีอายุสามเดือนนะครับก็คงสิได้เกี่ยวพอดีนะครับหลังจากนั้นก็คงสิได้ทำการ ขุดบ่อนะครับหรือว่าขุดสาอยู่หม่องนี้ต่อไปนะครับเนาะก็ฝากพี่น้องปองไปในการติดตามกันแล้วกันนะครับ ครับในคลิปก่อนที่ผ่านมานะครับที่เราได้ถ่ายทำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแปลงสาธิตหรือว่าแปลงทดลองหม่องนี้นะครับ ได้เห็นถึงวิธีการขั้นตอนนะครับของการเฮ็ด เป็นแปลงสาธิตเนาะบ่ว่าสิเป็นเรื่องของการ คาด การมอบนะครับการกรีดร่องนะครับ การว่านนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเป่งน้ำต่างๆเนาะเอาครับพี่น้องครับบาทที่นี่เฮามาเบิ่งถึงความคืบหน้านะครับว่า หลังจากที่เฮาทำการว่านไปแล้วนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับผลสิเป็นจังไดนะครับเอาตอนนี้มีรายละเอียดต่างๆของความคืบหน้าของการเจริญเติบโตเป็นยังไงนะครับเฮาลงมาเบิ่งกันใกล้ๆเลยครับพี่น้องครับบาทที่นี่ บุ้ยพี่น้องครับ เกิดดีปานยังเลยครับบาทที่นี่ปาดนะครับ นี่อายุเขาได้ประมาณเจ็ดมือครับพี่น้องครับนี่ นอกจากเกิดดีแล้วเกิดแบบสม่ำเสมอกันเลยครับพี่น้องครับนี่ ปาดแล้วก็เขียวพึบไปพร้อมกันเลยครับนี่ เนื่องจากอยังที่ผมบอกจะให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังได้รับทราบกันแล้วเนาะ ว่าพื้นที่สีสม่ำเสมอกันครับพี่น้องครับนี่ บ่มีหม่องใดหลุบเกินไปบ่มีหม่องใดเนิ่นเกินไปนะครับอืมนี่แม้แต่บริเวณขอบๆนะครับที่อาจสิเนิ่นแน่นะครับแต่ว่าการเกิดก็ยังสม่ำเสมอเลยนะครับขนาดอยู่ขอบขอบขั้นแท่หน้านะครับซึ่งเนิ่นก็มูเนาะครับนี่ นี่อันนี้ทั้งลุบๆแน่จักหน่อยนะครับอันนี้เนิ่นๆเนาะครับ แต่ว่าก็เกิดดีครับพี่น้องครับนี่ นี่นี่นี่ก็เลยให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันนะครับนี่ ครับนี่ครับพี่น้องครับนี่ทางเนิ่นๆนี่เนาะ ก็ยังเกิดดีนะครับ คืออยู่ข้างในแล้วครับพ่อพี่น้องครับนี่ ขนาดว่าอยู่ขอบขอบขั้นแท่หน้าเนาะ ก็ยังเกิดดีแบบนี้นะครับเนาะ อาทิตย์นะครับหรือว่าแปลงทดลองเฮา สามารถเกิดได้ดีแล้วก็สม่ำเสมอแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าประการแรกนี่จากการสรุปของผมเนาะ เนื่องจากว่าพื้นที่ของเฮานะครับเป็นพื้นที่พื้นเดียวกันนะครับที่ สม่ำเสมอนะครับบ่มีหม่องใดลุบเกินไปบ่มีหม่องใดเนิ่นเกินไปเนาะ นั่นคือประการแรกนะครับประการที่สองนะครับนี่ ในการบริหารจัดการน้ำนะครับการเป่งน้ำของเฮานี่ครับนี่ นะครับนี่เฮาสามารถเป่งได้นะครับตลอดพื้นที่นะครับสามารถสิเป่งน้ำสามารถสิขอดน้ำได้ง่ายนะครับหลังจากนั้นก็เอาลงมาทางห้องเหมียงครับนี่ ซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำ กว่าพื้นที่ของทีหน้านี่ครับนี่ซึ่งสามารถเป่งลงนะครับทางที่เฮากรีดล่องหรือว่าทางที่เฮาขีดล่องเนาะครับเนาะลงมาตามเส้นทางต่างๆนี่ครับพ่อพี่น้องครับหลังจากนั้นก็ลงมาทางคลองน้ำหรือว่า ห้องเหมียงของเฮาเนาะ หลังจากนั้นก็ลงสู่กุดต่อไปนะครับพี่น้องครับทางกุดนี้ต่อไปเนาะ นะครับนี่ก็คือ ประการแรกเรื่องของการบริหารจัดการ เรื่องของพื้นที่ แล้วก็เรื่องของ น้ำเนาะครับเนาะ ครับในส่วนที่สองนะครับ ที่แปลงสาธิตหรือว่าแปลงทดลองของเฮานะครับที่สามารถเกิดได้ดีขนาดนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่า เฮามีเข่าสายพันธุ์ดีนะครับอืม นี่ครับพันธุ์เขาของเฮาครับไก่ทองคำแปดเก้าครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์เขาเจ้าหน้าปังนะครับที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับในขณะนี้เนาะ ว่ามันออกทุกเม็ดเลยทีเดียวครับพี่น้องป้องไปครับนะครับเนื่องจากว่า ไก่ทองคำแปดเก้านะครับ เอ่อเป็นพันธุ์เขานะครับที่ได้จากการดำครับพ่อพี่น้องครับ ก็เลยเฮ็ดให้เม็ดสมบูรณ์เฮ็ดให้เม็ดตรงนะครับเนาะ ซึ่งเมื่อเขาเอามาหว่านนะครับก็เลยเฮ็ดให้มีการงอกนะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับพ่อพี่น้องครับนี่โอ้ยเป็นตะสอนให้นะครับพี่น้องครับนะครับ และนอกจากนั้นนะครับปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการแช่ข้าวนะครับ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากบริษัท Baankaew Agro นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับอาหารเสริม และก็ฮอร์โมนพืชทั้งสามชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นซานโตซาอีโคบีและอีโคกรีนนะครับในการแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกนะครับไก่ทองคำแปดเก้าแล้วก็สามารถที่งอกได้ดีขนาดนี้นะครับ และก็อีกหนึ่งปัจจัยนะครับนั่นก็คือการที่เฮาหว่านปุ๋ยตราแมวเงินกระสอบสีชมพูนะครับหว่านพร้อมกับหว่านข้าวเนาะครับเนาะก็เลยเฮ็ดให้การเจริญเติบโตนะครับของต้นข้าวในแปลงสาธิตหรือว่าแปลงทดลองหม่องนี้นะครับซึ่งมีอายุ ได้ประมาณเจ็ดมื้อนะครับเกิดอย่างสม่ำเสมอเลยทีเดียวนะครับ เอาบาดที่นี่ครับพี่น้องครับ เฮากะสิได้มีการมาอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโต ของต้นข้าวนะครับในแปลงสาธิตเฮาหม่องนี้เนาะครับเนาะโดยมีการจดสถิติต่างๆนะครับที่เฮา โดยมีการจดสถิติต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการในพื้นที่หม่องนี้นะครับในเรื่องปัจจัยต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของการ ให้น้ำ ให้ปุ๋ย ให้อาหารเสริมนะครับฮอร์โมนพืชต่างๆนะครับครับซึ่งตอนนี้ครับพี่น้องครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็น บริษัทที่ ครับพี่น้องครับ ครับซึ่งตอนนี้ครับได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็น ปุ๋ย อาหารเสริม ฮอร์โมนพืชนะครับหรือว่า บริษัท ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ครับได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของปุ๋ยอาหารเสริมฮอร์โมนพืชนะครับ การกำจัด วัชพืชและก็ตัวยานะครับที่ซอยในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคของข้าวต่างๆนะครับซึ่งเบื้องต้นนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่จะมาใช้ในการทดลองในแปลงทดลองหรือว่าแปลงสาธิตหม่องนี้ครับ ครับท้ายสุดคลิปสำหรับมื้อนี้ครับต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องป้องไปนะครับ ในการติดตามชมครับคลิปการเกษตรที่มีความหลากหลายตอนนี้หลายร้อยคลิปแล้วนะครับสำหรับแฮปปี้การเกษตรชาแนลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเฮ็ดนาปังนะครับเนาะเอาฝากพ่อพี่น้องป้องไปนะครับในการกดไลค์ในการกดแชร์ในการกดติดตามนะครับท่านใดที่กดติดตามเราอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อสิเป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรและก็สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้เนาะครับเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเฮาก็สิได้มาติดตามชมคลิป เกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าของการเจริญเติบโตของต้นข้าวในแปลงสาธิตอยู่หม่องนี้เนาะเอาก็ฝากพี่น้องป้องไปนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ครับกับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพ่อพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บุ้ยพี่น้องครับเป็นตาสอนให้ครับผม